คลิปนี้ทิพย์กะอยู่ที่ปากเซมาตามญาติอ้ายบุญคงต่อเนาะพี่น้อง ซึ่งในเทื่อนี้ที่ลงมาก็เลยว่าจะมาตามหาคนที่ชื่อแต้เนาะ ซึ่งอยู่บ้านดอนก้อยหรือว่าอยู่เมืองโขงเนาะ สบายดีท่านผู้ชม ก็มาพบกับช่อง Thip channel ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์กะอยู่ที่ปากเซเนาะ ซึ่งในคลิปนี้กะจะมาตามญาติอ้ายบุญคงต่อเนาะพี่น้อง หลังจากที่เคยเอาคลิปลงก็คือช่วยแฟนคลับทางเมกาตามหาแม่ในลาวหรือว่าตามหาแม่ที่บ้านกุดน้ำขุ่นเนาะ ซึ่งมีสองคลิปตอนนั้นที่ทิพย์เคยเสนอไปก่อนหน้านี้ตอนที่ลงมาปากเซเทื่อที่แล้วนี่เนาะท่านผู้ชม ซึ่งหลายคนก็คือสิยังจื่อได้อยู่ตอนนั้น คือที่หันช่วยเพิ่นตามหาแม่เนาะ แล้วก็จนฮอดบ้านกุดน้ำขุ่น แล้วบัดนี้หันตามได้ข้อมูลว่าแม่เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะ เพิ่นอ้ายเพิ่นจากที่แบบพยายามตามหาแม่มาตลอด แล้วก็ฮู้ว่าแม่ได้เสียชีวิตแล้วเนาะ ซึ่งก็เพิ่นก็เสียใจเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ทิพย์ก็เลยแบบว่าอีต้นเพิ่นเนาะ ก็เลยแบบอยากช่วยตามหาอ้ายเอื้อน้องเพิ่น เพราะว่าถึงแม่จะจากไปแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังมีพี่น้องอยู่เนาะ ตอนนั้นก็ได้เสนอไปแล้วว่าเพิ่นมีพี่น้องอีกสามคนก็คืออั่นอ่าเอิ้นเอิ้นตามอ้ายบุญคงเนาะ เอื้อยแกน แล้วก็มีน้องชายชื่อวง แล้วก็มีน้องสาวชื่อแต้เนาะ ซึ่งผู้ที่ชื่อวงนี่อยู่ไทย อีกผู้หนึ่งที่ชื่อแกนคืออยู่สะหวันนะเขต อีกคนหนึ่งที่ชื่อแต้และอยู่บะอยู่เมืองโขงเนาะ หรือว่าอยู่บ้านดอนก้อยเนาะพี่น้อง รู้สึกหายใจบ่ออกอ่าแล้ววันนี้ในเทื่อนั้นหั้นหลังจากที่แบบแม่เพิ่นเสียชีวิตแล้วทิพย์ก็ตั้งใจว่าสิตามหาอันเอื้อยแต้เนาะ อันหรือว่าแม่แต้เนาะ ที่ว่าเป็นน้องสาวเพิ่นให้ให้เพิ่น เพราะว่าจะได้แบบว่าชดเชยที่แบบแม่เพิ่นเสียไป แต่ว่าเพิ่นก็ยังติดต่อกับน้องอ้ายเอื้อยน้องได้อยู่หั้นนะ แต่ว่าตอนนั้นก็ตามบ่แล้วเนาะพี่น้อง ได้กลับไปสะหวันนะเขตก่อนแล้วก็กลับมาใหม่ ซึ่งในเทื่อนี้ที่ลงมาก็เลยว่าจะมาตามหาคนที่ชื่อแต้เนาะ ซึ่งอยู่บ้านดอนก้อยหรือว่าอยู่เมืองโขงเนาะ ซึ่งก็เลยแบบว่าทิพย์ก็ได้ให้อ่าหมู่เนาะที่ว่าเป็นคนช่วยตามหาข่าวหาข่าว แล้วก็ปรึกษากับหมู่เนาะ ซึ่งลงมาเทื่อนี้ทิพย์ก็มาพักอยู่บ้านหมู่หรือว่าบ้านสตันหั้น แล้วก็สตันก็พาทิพย์นำหาคนที่ชื่อแต้เนาะพี่น้อง ซึ่งเวลาที่จะเดินทางออกจากปากเซไปหาเมืองโขงนี่ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณอ่าชั่วโมงครึ่งหาสองชั่วโมงเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปตามหาอ่าคนที่ชื่อแต้เนาะหรือว่าน้องสาวอ้ายบุญคงเนาะ ฉะนั้นเราไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นการบันทึกการเดินทางของเราเนาะ แต่ว่าจะบ่ได้จบในคลิปเดียว เพราะว่ามันยาวเนาะ และทิพย์ก็บ่อยากตัดออกเนาะ ฉะนั้นเราก็เลยจะเฮ็ดเป็นคลิปสเต็ปสเต็ปไปเนาะ ต่อๆไปจนกว่ามันจะจบเนาะพี่น้อง ฉะนั้นเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
ติ๊กติ๊กติ๊ก
สารวัตรนั่นบ่
อัตตปือปักซอง
อัตตปือทางนี้เด้ทางพี่เด้
เมื่อ เมื่อ
จำปาสัก
เมื่อดาวเฮือง
เออดาวเฮือง
โพนทองขึ้น
เออพนทอง
อันนี้เมืองโค้ง
เออตอนนี้ไปเมืองโค้งเอาตอนไปปากซองไปทางนั้นเนาะเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เนาะ
ปะขา แมน
เออ
อันนี้ปะขายัง มองไปเบิงปะขาค้อนผับเพ่ง
เออ
วัดผู้เมืองโค้ง
เออแล้วไปทางนี้เบิด
ปทุมพรด่านน้องนกเคียนอ่าต่อกับชายแดนกัมพูเจีย
เออเออเออแล้วไปทางนี้
อ่าฮะ
เออ เอออันนี้เอิ้นว่าเขตยังนี่
เขตเพียงไพ่
โอ้คายมันเผา
เพียงไพ่รักสี่สิบปทุมพร
อืม ปากไอลี <laughs> เออเด้เด้
สื่อน้ำแม่ยายอันนี้อีต้นแล้วแล้วคือสิอยากนอน
โอ้
เอาสิบพันมาสิ เอาสิบพันเอื้อยเอาตัวหน่อยนะเด้อตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกัน
จกเอาเงินในนี้ตาย
มีบอลนี่ได้เงินในกระเป๋าใส่
บ่มีสิ มีบ่
เอาตัวใหญ่ให้ในเด้อปนกัน
ก็ป้างเอาเหรอ
เออเอาสิบพันปนกัน ตืมแล้วหมอสื่อประจำตลอดเที่ยวกูเมือง
ลืมแล้วค่าสามารถตีไผ่ซี
ขอบใจ
<laughs> ซ้ำ
ได้
บ่ค่อยจะอยากได้ปานใดอะดิ
ร้อยแกมาเลยยำ
โอ้งามเนาะป้าหลังเจ้าข้าวเลยเนาะ
นั่งสื่อมาให้แม่ขาย เจ๊
มาเลยได้ยังไง
กาแฟ กาแฟ
กาแฟน้ำเย็น เป็นโฟง
กินไผ่สิเอาเอาทงหนึ่งเนาะกินไป
เอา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 อันนั้นเอียงก่อน เอาวัดเป็นทงหนึ่ง
โอวัลตินทงหนึ่งกาแฟทงหนึ่ง บอจ้าแม่
โอ้ย
เอาชิ้นแหงเลยเนาะกับเขาเนาะ
อืม
หม้อไก่
เจ๊ชิ้นแหงขายจังได
โอ้กอหาซิ
ปีงบอก
เปียงแล้วก็เขาสิบพัน
ปีงหาสิพันเนาะ
ได้นี้พอบ่
นี่ทุกคนอันนี้สักผักผ่านมาเนอะ
เงินทอนได้สามสิบพัน
นี่โอนติน อันนี้เอียงสีนแหงเนาะนี่
ต่อสิบพอง
สอง
เท่าขาวดีๆ
ร้อย ร้อยห้าสิบบาทบ่
โอ้ย
ร้อยร้อยแปดสิบเนาะ ซีนแหง อันนี้ น้ำพริก
แบบสี เพียงเอา
เขา อันนี้บังข้าวลามทุกคนบังข้าวลามกระสือนะนี่ สลัด
ไปแบบว่าไม่ต้องจอดกินเลยนะทุกคน
น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่
เนี่ย
สลัดอยู่ในนี้ น้ำ นี่
แบบว่าเราไม่ต้องจอดรถกินเลยนะทุกคน
ลืมแล้ว
นางสอนก็ได้นี่ทุกคน
แบบว่าเราไปแบบ ธรรมชาติเลยนะทุกคน
อันนี้บึงแบกกึไล่กระซิบเป็นแบบนี้แหละทุกคน ติดมานำ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ กินข้าวเนาะ กินไปนำเลยกินแล้วก็โอ้ไม่ได้เนาะยังบ่เถียงเนาะหิวเลย เขากินอันนั้นที่มัน
แต่ มาเขากินเฟออะไรมาละนะ
อันนี้สีนถูกนะทุกคน มั่วบ่
อ่าหวยไปซัง ทางไปเมืองโคง มันที่ไม่มองเดียวอยู่นะคล้ายสินเนี่ย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้วทุกคน แจ๋วอ่ะ อันแจ๋วนะ
เดี๋ยวมากระซัง
แจ๋วมากระซัง
กูก็ยังไม่เคยกินเลย
แจ๋วมากระซังมาสั่นเพราะว่าเคยเอามาเห็ดแจ๋วได้ป่ะ
ได้
เดี๋ยวซิมกัน
ตุ๋ยชนิดไหนนะ
อืมจุ๋ยไหม อืมแซ่บดีนะ แมนว่ามากระซัง
อืม งาน
มันเป็นแจ่วปลาแดกซื่อๆนะ
แม่จะเข้าใส่มากระซังเพราะว่าในบ้านหวยแม่ซังมันมีแต่มากระซัง
บอก กูรู้สึกว่าใสเนาะ
เขาตำใส่เลย อืม
มันก็แซ่บเนาะแซ่บแล้วทุกคน
อืม
แจ่วมากระซังแม่นไทยเคยรู้เนี่ยมากระซังแต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยน่ะเพิ่นเอิ้นว่าจังไดเนาะ แซ่บดีเลย
มาคือซัง
มาอีสานเลยมากระซัง
แสบเนาะ
ครับ
ขนาดว่ากูตุ๋ยได้น้อยเดียวยังแสบ เผาแล้วอ่อนเลยดิ
อืม
ไปเห็ดบดได้เนี่ยสุดซ้ายเลย
ขายเห็ดบด
เราไม่รู้นะคะทุกคนแต่เราก็ต้องไปนะคะ เพราะอะไรเพราะเราต้องไปให้มันถึงจุดหมาย แล้วเราก็จะกลับมา
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
เราจะกลับมาคอนพะเพ็งนะคะแล้วก็เราจะไปขี่สลิงยลีผี แล้วก็เราก็จะไปดูปลาขานะคะทุกคน
อีพี่บุนี่
แล้วก็เราจะกลับบ้านนะคะไม่รู้ว่ามันจะค่ำหรือมันจะมืด
<laughs> เขาเรียกมันแล้วเวียกก่อนนี้นะ
เออ แล้วพรุ่งนี้ฉันก็จะพาคุณคุณหญิงอ่าทิพย์นะคะไป อ่า อะไรนะคะ <laughs> วัด วัดอยู่คอนไหลนะคะเพราะว่าเป็นงานของเธอนะคะ แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะพาเธอไปเที่ยวปากช่องนะคะ ก็คือไปชมสวนสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็องุ่นนะคะแล้วก็ส้มนะคะแล้วก็อะโวคาโด
มีหมากสตรอเบอรี่นะวะ
มีสิคะ
เออเออบอก
เฮาขี่รถข้ามครัวแล้วเฮาสิไปจอดรถอยู่ไส เฮาแล่นไปครัวโค้งแหลมบ่บ้านยังก็นั่งเฮาสิไปนี่
ดอนก้อย
บ้านดอนก้อยใกล้บ่พอเฮาขี่เหือนี่ อ้าวเงินกูหมดแล้วบัดนี้ไปยา
ปะแล้วตุขี้ยาเขาเอาปะ
เฮาสิจือบ่น้อเมื่อกลางคืนจ้ะ ทางง่ายละบ่ โอ้โดยโดยรถรถฮอดบ่โอ้สมมติว่าเฮาขี่ข้ามครัวไปเลยซื้อเลยบ่
คุยกับภาษา
มันมันมีบ่เขาเขียนบอกว่าบาทยังบาทยังไม่ใช่โทรใช่ไหมโดยโดยอันนั้นไปเบิงปลาคาเบิงคอนมาเพ่ง
โอ้ไปทางนั้น
นี่คอนมาเพ่งของเขาเลย
เออคอนพะเพ่งแล้วไปนี่
อืม
เอาโลไปกับสองร้อยสี่หัว
ด้านก้อย
ว่าได้แล้วก็
บัดคือสิเฮาสิไปดอนซันได้สะ
กองครัว
ดอนซันบ่ลอยแล้วเขียน
รถสัน
กำลังหาทางไปเด้อทุกคน ซึ่งแบบว่าไปในลาวนี่บ่แม่นแบบเรากดแผนที่แล้วมันสิเห็น มันมันมันจะมีแผนที่ละเอียดแต่เฉพาะในเมือง ถ้าแบบอยู่ชนบทหรือว่าเขตนอกก็จะบ่มี
อันเฮาไปโค้งแหลมได้สะไปใช้เฮาไปทางไหน
อยากสิไปอยากสิไปทางใดจะสิไปทางนี้บ่
ขอยสิไปดอนซัน
บ่ว่าว่าจะสิขึ้นนั่นจะสิขึ้นลอดก็ครัวนี่บ่ไปทางเมืองโค้งหรือจะสิไปทางเมืองแสน
เมืองเมืองใดบัดนี้
อ่าเด้อเขาบอกคอยว่าไปหอดหัวครัวโค้งแหลมแล้วขี่รถข้ามไปดอนซัน
แม่นแล้วไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้ยังไกลชั่วโมงสองชั่วโมงมันจะหอดเขา
ป้าเป็นสองชั่วโมงพู้น
ดอนซันหาได
เออเป็นชั่วโมง
เฮามานี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้วนี่
หัวรอนซ้ำไปทางนี้นี่ทางเขาดีหมดแหละ
ระหว่างเขาไปอันไปหาเฮือเมืองแสนกับดอนซันตัวใดไก่
นี่เด้ทางเรือเมืองแสนก็อยู่กับนี่
อยู่กับนีบ่
โอ้แสดงเขาไปท่าเรือติ
ตลอดกองหัวแล้วก็ขึ้นไปพุ่นไปทางนี้ตำรวจก็สิไม้จากจะไป
โอ้โดยโดย
โอ้ต้องต้องขี่อ้อม
ไปหันมันก็มีบนทางแยกเขามีแยกข้ามแยกออกไปเด้จะโลกขับรถ
ซื้อเลยมันบอก
ขอบใจด้วยไหม
ขอบใจเด้อ บอกเกือบ
ทุกคนเมื่อกี้นี่อันขามคล้องมาเนาะแล้วก็มาทามป่าอยู่นี่แต่ว่าลมกระจ้นเหมื่อยบ่ได้อัดคลิป
เสียเงินนะ
<laughs> ลืมกดเนาะลืมกดถ่ายเดี๋ยวเฮาสิได้ไปงงรถแล้วก็เฮาสิไปเฮาสิไปอันดออันน่ะท่าเรือดอนซานติ
บอบางแสน
บางแสนเนาะ
อยู่ยังไหนวะ
ขี่ขามครัวตัวนี้แหละมา คิดว่าถ่ายเนาะมาจนวิดครัวเลยเอาบ่ได้ถ่ายอันนี้บ้านอหย่างหัวหินสิวบ้านหน้า ไปทางใดก็เลี้ยวซ้ายมา เบ่งขึ้นเนาะทุกคน โอ้
โอ้ ไม่ใช่แล้วบัดนี้
บ้านดอน ซัมโฮ ท่าขามเท่านี้ตี
เอาลง
เออนี่ เด้ โอ้เมารถ
คอยเลยค่ะสิดับ
คุณนะ
สิเมาเหืออีกแล้วบัดนี้ป้าน้ำเขียวเขียวพี่น้อง
ใช่ โอ้ลงนี้ว่ะ โอ้ขามอยู่นี่ไป
เกือบได้สิ
ปลาดอดก้อยก็ต้องไปทางนี้ว่ะ
ให้เขาพาขี่เหือแล้วมันอาจสิใกล้คันไปทางบ้านพอเพียนมันอาจสิใก้ล้
โอ เออเออแล้วไปทางนี้มันสิไกล
ร้อยโทรใส่พอด้วยว่าข่อยสิข้ามทางเมืองแสนนี่ข่อยสิเว้าเองโทร
โถ
ไกลอยู่บ่ว่าสิ
เหมือนว่าเงินจะมั้ย
โทรทางนิดตะเนาะ
ก็บอกอ่ะทางนี้ดี เอา
นางเบก
ขึ้น เดี๋ยวว่าจะไปรอนตะโบ
ไปทางซื่อๆนี่บ่
บ่ข่อยสิไปอันนั้น
บาดดอดก้อย
บ้านดอนก้อย
ดอนกอยมันฝุ่นที่ขึ้นเมื่อ
ขี่ไปอีกแม่นบ่ขี่รถลงไปอีกประมาณจักลัก
ขี่รถไปอีกมันมีเรือขามหรือว่าจะเอาเรือไปแต่พี่บ่
จะสิเอาราคาส่ำกันบ่ล่ะ
<laughs> โอ้ย มันมันไกลหลายไปแต่พี่
เออมันไกลข่อยขี่รถลงไปอีกจักลัก
อืม
ขี่รถขึ้นไปโมเมนต์ลงขี่รถไปหัวโค้งมันมีเรือเที่ยวกับขามไปดอนกอยดอนฮี่
โอ้
อืม
ดอนกอยหัวหัวหัวฮี่
ใกล้บ่ ลงไปเนี่ย
กับประมาณเดินขี่รถไปนี่
ไปประมาณจักนาที
สิบ
สิบนาที
สิบหลักสิบ
โอ้
โอ้ยบ่ใกล้ไปเฮาขี่รถไปอีกเนาะ
อืม เออเออ
โดยโดยขอบใจหลาย
ไปอยู่หัวโค้งเนาะ
ประมาณสิบหลักเออแม่นดาวขามหัวโค้งหัวโค้งใต้
ขอบใจหลายพ่อลุง โดยโดยขอบใจ
มันมีป้ายอยู่แต่ว่า
เออท่าขามมันมีอยู่ดอก
อ๋อ
ได้
เขาเขาไปทางเมืองแสนแหละไปเลยโลด
ขอบใจหลาย
จะจะ
ทางไปต่ออีกสิบกิโลเด้อพี่น้อง แล้วก็จะมีถาขามเนาะอันนี้เป็นถาของบัตรดอทคอยเลยเนาะ
อืม
ไป
น้ำตาลสิบพัน ปอกเปลือกให้ละบ่
โอ้มันมีปีปอกแล้วบ่
มีปอกเปลือกให้บ่
บ่ได้บอก
ยัง
ปอกเปลือกให้แน่นะ
มันสั่นเออทางหลัง
เฮาบ่มีอันจะกินได้คันบ่ปอก
มือเปื้อน เอาถุงเดียว
เอาซองทงก็ได้ พอบ่
อืมจนนั้นมึงก็ท้องอืดมึงกินอันนี้นี่
ฮะ เท่าไหร่จักพันแล้วเนี่ย
เอาทงเดียวเป็นยังเว้ย กูอยากบ่รอด
สองหกแปดเก้า
สองทงสิบห้าได้บ่
บ่ได้
ทงเท่าไหร่
แพงหลาย มีบักตาลกว่ามี
ตาลพวมมี
น้ำตาลนี่ซิมได้บ่
ยิ้มได้
ซิมแน่
มันเป็นอะไร
น้ำตาลบานเท่าเองนี่บ่
น้ำตาลน้ำตาลอันนั้นอันนั้นตีกกตาลตี
กกตาลมันลาย
เบิ่งดูเป็นอะไร
น้ำตาลกกตาลแบบว่าอยู่กับนี่ค่ะเป็นหมองมันเห็ดเลย
อืม
บ่
อืม
โดย
บอกว่าสอง
โดย
อืม
ให้ชิม
อืมแซ่บอยู่เนาะ ตะกี้เขาไปหลอกคาย
น้ำอ้อย กูจะซื้อฟางมาให้ยายพอเด้อ
ตะกี้ไปอัน
เอื่อยโลเท่าไหร่นี่
เอ้ย
โลสามสิบ
โอ้ขายเป็นโลบ่
ตัวได้แสบผู้เฒ่ากินกับข้าวค่ะ
ตัวเครื่องหันหกสิบ
ผู้เฒ่ากินกับข้าวอ่ะนะ เอาเขิงโล
โอ้ยมาจังซื้อบ่
เอาเครื่องโลปะ เรือโลหนึ่ง
เอาเขิงโล
ก้อนกองอันนี้ก้อน
หอมหนึ่งแซ่บๆทุกคนอันนี้แบบอันอีหยังก่อนโต๊ะเครื่องเนาะ
บ่เอา
ฮะ
บ่เอา
โต๊ะทรงเครื่องสั่นกินบ่
เอาแบบธรรมดาโลนึง
น้ำบกิน
อืมมันเป็นแบบเฮากินลิ้นนะ
มันก็แซ่บคนละแบบ
อืม บ่ได้เติมน้ำตาลติ
โบ เสร็จสด
มันก็สิหวานๆนะทุกคน
น้ำสดกับมี
ตัวนี้อันตัวนี้แบบเพิ่นสิใส่แบบทรงเครื่อง
ปลาสมบ่ค่ะ
แม่น
ถ้าไปหัวโค้งนี่ใกล้บ่
กับพวกไก่มันได้ดอก
หาเหืออันใด
ไปใช้
ไปด้านก้อย
บ้านดอนกอย
รถก้อย ขามใส่รถก้อย หัวโขง
สามกิโล
ก้อยก็สิไปขามเมืองแสนเลยมันจังขามใช้ดอนก้อยเลย
อืมขับไปเลยไปคือเอาเรือเขามีล้อเรือเขาเบิดดอก
อ๋อ
เออขี่เรือเข้าไปโลด
ไปซื้อไปนี่แหละโง่บ่เลี้ยวขวาบ่
เดี๋ยวซ่า
บ่แล้วเลี้ยวซ้ายไปหอดหัวแสนนี่มีสี่แยก
มีบ่เขาเขียนบอกว่าเมืองแสน
เจ้าเห็นมันเห็นบอลหลายๆดอกห่านหลายๆมีสี่แยกอยู่หันจะ เลี้ยวซ้ายโลดเขาไปข้ามของเออเขาไปข้ามของมีเบิดเรือหลายหลาย
เลี้ยวทางเบื้องเฮานี่บ่ บ่ต้องแวะหัวโค้งเนาะ
เออเออบ่ไปหัวโขง เขาจะยังว่าเด้อหัวดอนก้อยมันอยู่หัวบอกเขาว่าโค้งกับง่ายคือกัน หัวโค้งไตไต่ผู้พอดีขามหัวฮี่ไปหัวดอนก้อย
ดอนก้อยจังแล้วมันสิบ่มีมันสิบ่มีบ้านเดียวบ่ดอนก้อย
บ้านเลี้ยวอยู่หากแต่ว่ามันหัก
มีหัวมีหางบ่
มันไกลมันยาวถือไรดอนก้อยมันมันแกบ ยาวถือไรหัวโค้งผุน หัวมันอยู่หัวโค้งผุนหางมันอยู่พี่ไต่พี่มันโอ้ย
ปลาทู
หางแหลมพี่
เออหางมันอยู่ดอนฮี่ครึ่งดอนฮี่พี่
เอาใส่ผักอันนั้นไว้ไว้ในนี้มันกระตุกขึ้นก่อน
<laughs> กินอันนี้ต่อทุกคน
นะ เออเออ
อืมเฮ้ย หน้าแสงเขากำลังลกกะ
ค่ะเก่งเนาะมันบอกตัดเลย
อันนี้รถมาจากปากเซนะคะทุกคน
เพิ่นว่ากล้องทับต้องเดินด้วยทอง เฮา
กินสุดทางอะไรฮะ
เฮาสิว่าทองลาย
ถ้าคนมากินนี่ถือกระปูไปนำกันเหรอนะกูไปกูไปเวียงจันทน์เออกูไปเวียงจันทน์กินสุดท้ายเลย
มันบ่มาเลยแต่ก็เฮากินเลย อืม
น้ำแตกเลย อืมผักกาดชอบน้ำเลยเลย
อืม
ใส่บ่ได้ดอกไปทางล่างหก
แหล่งท่องเที่ยวเนาะ ทางเว้นรถปูน กำลังหาทางไปพี่เนาะ
เราหายเฮาไปแวะอยู่ใส่เกาะคงแล้ว อ้ายทำเนี่ยนะ
ถามอีก ถาม <laughs> ถามกระถามคนอยู่ซื่อๆอันนี้เพิ่นขี่รถอยู่
เดี๋ยว
เนี่ยเราก็โง่มาก
ทางเรียน
ใครโง่
เราไปเลยบ่โอ้ไปเลยบ่หาหัว
<laughs> เอาด่ากันซะ <laughs> เด้กระถามคนนั่น
กฐิน
เออเขาหนังอยู่กันยังว่านี่เขาขี่รถอยู่ก็ไปถามมันก็หลายทาง
ต้องไปถามคนที่ว่าอยู่
ผู้ได้ใครอันนั้น
ยังก่อนเราหายไปใส่เกาะวังหนึ่งเราหายไปใส่เกาะเมืองแสนบ่ยัง
นี่เด้
มักแสน
อ้ายท่าเรือเมืองแสนอยู่ไส ท่าเรือเมืองแสน
โอ้ไกลแล้ว
ฮะ
ทางแยกนี่
เลี้ยวลงไปหันบ่
เออ
เดี๋ยวสาย
หัวโค้งได้สะ
ให้ไปเดี๋ยวสาย
แล้วให้เข้าไปใส่
เดี๋ยวบ่ต้องไปหัวโค้งแล้ววะ
เมืองแสน เดี๋ยวสาย
ไปดอนก้อย
ดอนก้อย
ดอนก้อย
ก้อย
บ้านดอนก้อย
ยักอยู่บ้านเขาอยู่คนเดียว
แวะทางไหน
ทางก้อยกับมันขามมันที่ไป จะโทษเขามาหาเปาอยู่ฝ่ายที่ข้างนั้น
โอ้อยู่นี่เหรอ แสดงว่าไปถึงแล้วทางนี้
บ้านแต่สิงก็เขียนป้ายไว้อยู่หั่น ประมาณอยู่สองหลักไป
ประมาณสองหลักไป
ขามตะข้องแล้ววันนี้จะขามรถนี่ไปเลย เราไปจะโทษเขามาหาเปาจังไรแล้วรถไปบ่ได้
เอายากอีสังสิไปน้ำก้อยเข้ามาบ่อยากจอดไว้ดีก็ ขาม อันนี้ที่ขามขัวไปนั่นน่ะที่ไปทางหัวโค้งหมดเลย ไปจอดไว้ทำมันนั่นนะก็ขามไปน้ำก้อยมันไง
ขันจะไปนั่นนี่ขามขามไปหา ขามรถไปไปฟังนั่น ไปไปไปฟังนั่น
เขาขี่ไปนี่เขาแวะไส
ฮะ วันนี้เลี้ยวซ้าย นี่ตะข้อง ต้นประธานเขาแล้วนะ
เลี้ยวซ้าย
เออไปวอไปหันเออตะข้องสมทานไกลไปแล้วเนี่ยมันมีเลี้ยวซ้ายอีกถามเขาใส่ทามทาขามที่ฐานมาสิ
ทาคามหินถาด
หินถาด
หินถาดเนาะ
มาถึงจบ
อ่าขอบใจหลายเด้อ
มันสิไกลกว่ามองนี้แม่นบ่ ขอบใจ
ขอบใจหลายเด้อ นะ <laughs> กาคลิปนี้ยังบ่จบเนาะท่านผู้ชมฉะนั้นเฮาไปเบิ่งในคลิปต่อไปจังได๋ก็ฝากทิปกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่ไปเบิ่งในคลิปต่อไปกันท่านผู้ชม